ชื่อวันนะคะศรีวรรณเสียงจันทร์ค่ะ ร้านนี้ชื่อ SaborBrasil SABOR Sabor คนจะชอบอ่านว่าแบบแซบบออะไรเงี้ยแซบบอก็ได้ แปลว่ารสชาติบราซิล รสชาติของอาหารบราซิลนะคะ แล้วก็อยู่ที่สุขุมวิท 33/1 ก็อยู่ใกล้ๆกับ BTS พร้อมพงษ์เลย BTS พร้อมพงษ์ทางออก 5 เดินมาแค่ 1 นาทีก็ถึงเลยค่ะ บราซิลเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ ใหญ่เป็นลำดับ 5 ในโลกทั้งด้าน ประชากรด้วยทั้งด้านพื้นที่ด้วย แล้วก็ประวัติศาสตร์เขาว่ามันมีตั้งแต่คน ท้องที่เลยที่เป็นคนพื้นเมือง ก็คือทางแถบอเมริกาเนาะแล้วก็มีโปรตุเกสที่เข้ามา colonize มี อิตาเลียนเยอรมันอะไรเงี้ยคือมันรวมมิตรมาก แล้วก็ด้วยความที่ประเทศมันใหญ่การเกษตรภูมิประเทศอะไรเงี้ยในแต่ละที่มันต่างกันมากๆ ดังนั้นนะแต่ละเมืองแต่ละรัฐจะมีความหลากหลาย มากๆเลย ดังนั้นอะ ถ้าจะตอบว่าอาหารบราซิลคืออะไร มันตอบอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่แล้วมัน มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทาง พืชพันธุ์เกษตรกรรมอะไรเงี้ย ดังนั้นความเสน่ห์ของอาหารบราซิลคือมันหลากหลายมากๆ เฟชัวด้าอันนี้ค่ะเป็นหมูผสมกับถั่ว แล้วก็ผงอันนี้เรียกว่าผงฟารอฟาเป็นมันสำปะหลังคั่วเกลือกระเทียม อันนี้ถ้าถามว่าอะไรที่จะใกล้เคียงกับคำว่าอาหารประจำชาติบราซิลที่สุดก็ต้องเป็นจานนี้ เพราะว่าที่มาเนี่ยคือเขาว่ากันว่าประเทศบราซิลเนี่ยต้องใช้ทาสเยอะๆต้องใช้แรงงานเนี่ยเขาก็ import ทาสมาจากแอฟริกาเนาะแล้วก็ปลูกถั่วเยอะแล้วก็เลี้ยงหมูเยอะด้วย แต่ว่าทีเนี้ยพอนายทาสเนี่ยเจ้านายอ่ะได้กินเนื้อหมูส่วนดีๆ ส่วนเนื้อดีๆไปแล้ว พวกทาสเนี่ย ที่ต้องใช้แรงงานต้องใช้แรงเยอะ ก็กินเนื้อหมูส่วนที่เหลือซึ่งเป็นแบบหูส่วนหูส่วนมันส่วนหางอะไรเงี้ยที่แบบณตอนนั้นอ่ะคนไม่ค่อยกินกัน แล้วเอามากินกับถั่ว ซึ่งมันเป็นโปรตีนที่แบบว่าทำมัน healthy นะมันเป็นโปรตีนที่ดี แล้วก็ทำให้อยู่ท้องทำให้อิ่มได้นานอันเนี้ย ก็เลยเป็นที่มาของว่า เป็นเมนูที่มีที่มาที่ไปแบบมานานแล้วคน ไม่ว่าจะรวยหรือจนในประเทศบราซิลอ่ะกินได้เหมือนกัน จริงเวลาพูดว่าประเทศบราซิลเนี่ยคนจะรู้สึกว่าไกลตัวเนาะเพราะว่านึกไม่ออกว่าอาหารบราซิลมันหน้าตายังไงมันจะแบบนึกถึงแต่แบบฟุตบอลซัมบ้าอะไรเงี้ยจะแบบมันจะไม่รู้จะหน้าตายังไงพอเห็นไอ้เฟชัวด้าเมื่อกี้ก็รู้สึกแบบเอ้ยมันหน้าตาน่ากลัวมันสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะแต่จริงๆคือบอกไว้เลยว่าอาหารบราซิลอ่ะกินง่ายมากแล้วก็เข้าถึงง่ายกว่าที่คิดเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่จริงๆแล้วคนไทยรู้จักหมดเลย มันแค่เอามาแบบ ผ่านกรรมวิธีหรือปรุงอย่างที่เราไม่ค่อยเคยเห็นแต่แทบทุกคนที่มาลองอ่ะ ที่แบบว่ามาตามรอยว่าอ่ะมาลองอาหารบราซิลสักครั้งหนึ่งส่วนใหญ่จะต้องกลับมา ซ้ำอีก Oi pessoal, meu nome é Wan, eu sou dona do restaurante SaborBrasil aqui em Bangkok. Ficamos bem no central, na estação de BTS Phrom Phong, saída 5. Então temos tudo de bom do Brasil, temos picanha, mandioca, farofinha, pão de queijo, coxinha, pastelzinho, feijoada, bobó de camarão e temos muito mais. Não, vem pra cá provar.